ขนมโก๋อ่อนหาทานยากไหมไม่รู้แต่ทำง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วอร่อยมากๆเลย แป้งเหนียวนุ่มไปลงมือทำกันเลยค่ะ แป้งข้าวเหนียว แปด ช้อนโต๊ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ สาม ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเจ้า แปด ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หกสิบ กรัม เกลือป่น สอง กรัม แล้วก็ตามด้วยน้ำร้อน สามร้อยมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เข้ากันแล้วใส่น้ำมันพืช สอง ช้อนโต๊ะ คนผสมให้เข้ากันค่ะ ไปเตรียมตั้งเตาได้เลย เราจะใช้ไฟอ่อนในการกวนนะคะ ใช้เวลากวนไม่นานค่ะ เขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยแบบนี้เลยนะคะ พอแป้งของเราเกาะกันเป็นก้อนไม่ติดกระทะสุกใสทั้งชิ้นแล้วเป็นอันใช้ได้ พักไว้ให้อุ่นค่ะ ระหว่างนี้ก็ไปคั่วแป้งนวล แป้งนวลก็คือแป้งข้าวเหนียวนะคะ เราจะนำมาคั่วสัก สาม ช้อนโต๊ะก็พอค่ะ ไม่ต้องเยอะ แป้งนวลเนี่ยคั่วสัก สาม นาทีก็ใช้ได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นนำแป้งนวลนะคะโรยใส่พื้นแบบนี้ค่ะ แป้งสูตรนี้เขาไม่ค่อยติดมือติดพื้น ไม่ต้องใช้แป้งนวลเยอะนะคะ แล้วก็คลึงแป้งให้บางตามชอบเลย ความหนาความบางของแป้งก็ตามชอบนะคะ แล้วก็ใส่ไส้ไปตรงกลางเหมือนที่เบลทำเลยนะ แล้วก็พับแป้งลงมาเหมือนในคลิปเลยค่ะ ส่วนรอยต่อของเขานะคะให้บีบเข้าหากันแบบนี้ แล้วก็ลูดเลยค่ะ ทีนี้ลูดให้ได้ยาวตามความต้องการเลยนะคะ พอลูดได้ความยาวแล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆขนาดตามต้องการได้เลยค่ะ ปิดอันเสร็จเรียบร้อย ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันสูตรอยู่ในคอมเมนต์ ถ้าใครมีคำถามคอมเมนต์ไว้ ขนมสูตรนี้รับรองว่าอร่อยแล้วก็ทำง่ายมากๆค่ะ ไปลองทำดูนะ